สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างของประเทศลาวอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เหมือนเดิมนะเมื่อวานนุชได้พาเพื่อนๆไป ชมตลาดสดใช่ไหมคะว่าเวลาที่คนลาวเขาจะซื้อกับข้าวกินข้าวมาทำกับข้าวเขาไปที่ไหนกันตอนนี้นะคะไปที่ตลาดสดแล้วเราก็จะพามาที่ห้างนะคะเป็นที่แบบ สถานที่ที่เจริญเหมือนกันเนาะเขาเรียกว่าเจริญแล้วกันทุกคนค่ะนะมีห้างเหมือนกันนะตรงนี้ก็จะอยู่ในจุดใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์นะเป็นห้างพาร์คซันทุกคนค่ะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ อยู่ติดกับตลาดเช้านะเขตเดียวกันเลยแต่ดูจากบรรยากาศด้านนอกแล้วทุกคนค่ะความเจริญก็ไม่แพ้กันเลยนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะมันก็เป็นบางจุดอะเนาะคือแล้วแต่ว่าเราจะไปดูสภาพบรรยากาศแบบไหนอยากไปแบบบ้านๆวิถีชีวิตแบบชาวบ้านมันก็มีทุกคนค่ะเหมือนกับประเทศไทยแล้วเนาะหรือจะมาแบบที่แบบเจริญก็มีเหมือนกันนะทุกคนที่แบบเดินชิวๆนะด้านหน้าห้างก็จะมีแบบขายของ ของกินนะขายของกินอาหารอย่างเงี้ยค่ะคือตรงโซนนู้นนะคะแต่โซนนี้คนไม่เยอะทุกคนค่ะนุชก็เลยมาถ่ายตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคนเยอะมากเลยทุกคนถ้าคนไหนที่มาเที่ยวลาวนะคะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนเข้าไปด้านในกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะของขายนี้จะมีเหมือนที่ ฝั่งไทยไหมเอาด้านในแบบนี้เลยนะคะ ดูจากประตูสวยมากที่สองนะคะ นี่เลยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เลยชั้นสอง ฟิว ทั้งหมดมี5ชั้นนะทุกคน นี่ก็จะห้าโดนด้านบนค่ะ นี่จะเป็นตึกที่2นะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ มีทั้งหมด4ชั้นนะทุกคน4ชั้นเป็น5ชั้นแหละเพราะชั้นใต้ดินด้วยเนาะ นี่ค่ะคนเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ ก็เหมือนที่ห้างเราเนาะไม่ต่างกันเลยข้าวของเครื่องใช้นะคะทุกอย่าง ก็ใช้เหมือนกันกับที่ฝั่งไทยก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงก็สินค้าก็จะหลากหลายกว่าที่ประเทศไทยนิดนึงเพราะว่าประเทศเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่อนุญาตให้แบบต่างประเทศนำของเข้ามาขายในประเทศนะคะพูดง่ายๆก็คือสินค้านำเข้าเนี่ยเกือบ 70-80% ของประเทศนะทุกคนสินค้านำเข้าทั้งหมดฉะนั้นก็จะมีหลากหลายประเทศนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายยี่ห้อที่เข้ามาที่ประเทศลาวนะอันไหนที่แบบเราไม่เคยเห็นก็จะเห็นนะมีเยอะมากเลยทุกคนเมื่อวานก็ไปตลาดสดเนาะ <laughs> ก็คนละอารมณ์ใช่ไหมคะคนละอารมณ์คนละ feel กันเลยนะทุกคน ก็จะมีโรงหนังมีร้านอาหารอะไรครบหมดเลยโรงหนังจะอยู่ชั้นบนนะ ชั้น5นะคะ นั่นแหละ อ่ะมาถ่ายกับกบซะหน่อยมาถ่ายด้วยกัน <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายน่ารักมากเลยทุกคน ก็จะเป็นแบบว่า เดินชิลนะมีที่นั่งมีที่เดินเล่นของนักช็อปหรือว่าวัยรุ่นทุกคนค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์นะคนก็แบบมาเดินเยอะเนาะมาจากหลากหลายพื้นที่อย่างเงี้ยทุกคนค่ะ เบียดกันแบบนี้เลย แต่ห้างใหญ่นะมีตั้งสองตึกก็คนก็เยอะเหมือนกันคนมาเที่ยวมาช็อปมากินเสาร์อาทิตย์เนาะพาแบบญาติญาติเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยทุกคนค่ะก็มีที่เดินเหมือนกันมีที่เดินเหมือนกันถ้าในนครหลวงเวียงจันทน์นะ เนี่ยมีไอรอนแมนด้วย นี่ค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ก็คล้ายๆเป็นคล้ายๆเหมือนแบบเป็น โมชิโมชิอะไรของเราประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ขอตัวพาเด็กๆไปเที่ยวก่อนนะคะ หมดเวลาของแม่แล้วต่อจากนี้จะเป็นเวลาของลูกแล้วนะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย